ทองคำปลอมเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ติดตามนะครับเป็นร้านทองที่ชลบุรี
ค่ะ
สูญเงินไปกว่า 9 ล้านบาท
อืม
เวียนกันเข้าเอาทองปลอมไปจำนำนี่แหละเขาดูอย่างไรนี่นะทีมข่าวอาชญากรรมเนี่ยลงไปเลยก็ผมเองนี่แหละครับไปคุยครับ
ค่ะ
<laughs> บริษัทที่รับชุบทองนะครับรับชุบทองว่าเขามีข้อสังเกตสังกาอย่างไรเพื่อนำมาเตือนภัยกันคุณผู้ชมครับการตรวจสอบทองคำเบื้องต้นเนี่ย ลำดับแรกเนี่ยต้องรู้ว่าทองคำหนัก1 บาทหรือ2 บาทนั้น ควรมีขนาดแค่ไหนน้ำหนักกับขนาดต้องสอดคล้องกันอย่างไรวัดจากน้ำหนักของทองคำวิธีนี้ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ต้องมีทองคำแท้อีกชิ้นหนึ่งไว้เทียบกันเพราะว่าทองคำแท้ไม่ว่าจะเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กถ้าน้ำหนัก1 บาทก็จะมีน้ำหนักเท่ากันเสมอดูที่ตราหรือโลโก้ของร้านใช้แว่นขยายส่องดูตามข้อหรือห่วงของทองทองแท้ทั่วไปจะมีการตีตาร้านไว้อย่างชัดเจนเพื่อเป็นการการันตีบอกแหล่งที่มาหรือมีการตอกตัวเลขบอกความบริสุทธิ์ของทองไว้เช่น 14K 18K 22K 24K ถ้าตรานั้นเบลอไม่ชัดเจนก็ให้ระวังไว้ก่อนว่าอาจเป็นของปลอมอีกวิธีหนึ่งคือหยดด้วยน้ำกรดไนตริกทองคำแท้เมื่อหยดด้วยน้ำกรดไนตริกแล้วจะไม่เกิดปฏิกิริยาไม่เปลี่ยนสีหรือหลอมละลายแต่ถ้าทองคำนั้นมีโลหะอื่นผสมเช่นทองแดงก็จะละลายไปอย่างเห็นได้ชัดทดสอบโดยใช้แม่เหล็กถ้าใช้แม่เหล็กแล้วดูดติดทันทีทองเส้นนั้นเป็นของปลอมแน่นอนเพราะใส่เหล็กในปริมาณมากแต่ถ้าเป็นทองคำแท้แม่เหล็กจะดูดไม่ติดครับนี่ผมลงไปเลยนะครับไปตรวจสอบกับร้าน ชุบพาร์ทโลหะรถยนต์รับชุบเครื่องประดับและจำหน่ายเคมีชุบโลหะในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปคุยกับคุณรัชนีชูชมงามเจ้าของร้านโรงงาน MRC เจริญเคมีคอลและร้านชุบสุวรรณรวีนะครับทั้งสองท่านนี้บอกว่าเขาทำธุรกิจนี้มานานวิธีเช็คง่ายๆในเบื้องต้นเนี่ยที่ร้านทองต้องทำคือนำทองไปถูกับผ้าก็จะรู้เลยเอาฟังเสียงครับ
ทองจริงทองปลอมเนี่ยมันจะมีเรื่องน้ำหนักเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ test เบื้องต้นเลยนะคะ ง่าย ๆเลยนะคะ เป็นผ้าค่ะเราเรียกว่าเป็นผ้าเช็ดทองนะคะ แบบเนี้ยนะคะ เราก็เอาทองจริงมาก่อนนะคะ
อันนี้คือทองจริงใช่ไหม
นี่คือทองจริงนะคะ ทองจริงทองจริงแล้วเราก็ test นะแค่ถูถูมันนะคะ
ครับ อ๋อ
ถูถูมันอย่างนี้นะก็มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับครับ ทองจริงคือจะไม่หลุดติดเลย
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ มันจะเงาเพิ่มขึ้นค่ะ มันสวยขึ้นสว่างขึ้น อันนี้ก็จะเป็นนะ
อันนี้คือเส้นเสมือนจริง
ที่เป็นเหมือนกัน ค่ะเนี่ยค่ะก็จะออกมาลอก
มันก็จะลอกออกเลยทันทีเลย
ทันทีเลยนะคะเนี่ยเห็นสีขาวนะ
ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลย
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องขูดอะไรเลย
ไม่ต้องค่ะเนาะอันนี้ที่ตะขอมันนะได้นี่เราจะดูที่ตัวเรือนมันนะคะเราก็เอาที่ตัวเรือนเนี่ยมาทำเหมือนกันเหมือนกับ ของจริงเลยนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นเนี่ย เห็นนะคะ มันจะออกขาวนะ ค่ะ คือทองมันหลุดไปอะค่ะ
ทองที่ชุบมาเนี่ยเนื้อมันหลุดไป
ใช่ค่ะ นะคะ
ทีนี้ที่บอกว่ามีการ
แต่ถ้าในระบบมันจริง ๆ แล้วก็ต้องมีเครื่องตรวจวัดทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งราคาค่อนข้างแพงนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือว่าทองมันค่อนข้างแพงถ้าชุบทองก็จะมี2แบบนะตอนนี้นะคะก็คือชุบทองจริงกับเสมือนจริงนะคะเดี๋ยวบริษัทพี่ก็ตอนนี้คือเพื่อที่จะปรับกับภาวะเศรษฐกิจนะคะก็จะเน้นในเรื่องของที่เป็นชุบทองเสมือนจริงมากกว่าที่ทองจริงจะไม่ค่อยได้ชุบมากเท่าไหร่ค่ะเพราะต้นทุนมันค่อนข้างสูงค่ะ
ส่วนใหญ่ทองเนี่ยมันจะมีใบประกันนะคะ เวลาเราซื้อทองตามร้านเขาจะมีใบประกันมาให้ว่า ถ้าเกิดทองปลอมหรือว่าทองอะไรอย่างเงี้ยมันเอาไปโชว์ที่ร้านจำนำได้นะคะ ว่าใบซื้อมาจากไหนแหล่งที่มาของการซื้อทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ต้องใช้ใบประกันตัวนั้น ปกติร้านในนามของร้านชุบนะคะ ก็ไม่ได้ตรวจสอบค่ะ ว่าเขาจะเอาทองจริงหรือทองปลอมมาชุบ เพราะว่าแต่ว่าร้านเราชุบด้วยทองจริงเท่านั้น ค่ะ ก็คือทองปลอมสามารถเอามาชุบทองจริงได้ หรือเอาทองจริงมาชุบทองจริงก็ได้ค่ะ ไม่ได้ตรวจสอบตรงนี้ค่ะ ใช่รับชุบทองจริงเท่านั้นทางร้านนะคะ
เคยเจอ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะกังวลว่าเอ๊ะชุบทองจริงให้เราหรือเปล่ามากกว่าที่เราจะไปกังวลว่าลูกค้าจะเอาทองจริงมาชุบหรือเปล่าอะค่ะ จะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ
นี่นะฮะขอบคุณเจ้าของโรงงาน MRC เจริญเคมีคอลเลยนี่นะฮะเขาก็แนะนำวิธีง่ายๆแต่ต้องเป็นผ้าเช็ดทองนะถูเลย
ค่ะ
น้องกระแตไปซื้อทองเอาผ้าถูก่อนเลยนะ
ค่ะ